สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันพฤหัสบดีที่ 29 มิถุนายน 2566 กันนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดตลาดไปที่ 1,479.57 จุด บวกเพิ่มขึ้นมา 12.64 จุด หรือว่าเพิ่มขึ้น 0.86% มูลค่าการซื้อขายวันนี้อยู่ที่ 53,000 ล้านบาทโดยประมาณ โดยแรงซื้อนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มพลังงาน อาหาร ปิโตรเคมี การเงิน ICT แล้วก็กลุ่มประกัน ส่วนแรงขายนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ โดยหุ้นที่ปรับขึ้นได้แรงในวันนี้ก็เป็นทางด้านของเอราวัณ ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 7.27% โดยมีการคาดการณ์กันว่าแนวโน้มผลประกอบการในไตรมาส 2 ปี 66 นี้จะพลิก มามีกำไรปกติได้ year on year ซึ่งก็ถือว่าเป็น low season ที่แข็งแกร่งทีเดียวสำหรับทางด้านของเอราวัณ ทางด้านของ BCP ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 4.32% ปตท.บวกขึ้นมา 4.80% ปตท.สผ.บวกขึ้นมา 3.48% ไทยออยล์บวกขึ้นมา 2.92% ก็ได้แรงหนุนมาจากราคาน้ำมันที่มีการปรับตัวกันขึ้นมารวมทั้งค่าการกลั่นที่ขยับปรับเพิ่มกันขึ้นมาด้วย ทางด้านของ EA ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 7.18% โดยทางด้านของผู้บริหารนั้นก็มีการระบุว่าแนวโน้มผลประกอบการในช่วงครึ่งปีหลังของปีนี้นั้น ธุรกิจนั้นจะเติบโตได้ แล้วก็มีการเตรียมที่จะขยายโรงงานผลิตแบตเตอรี่ EV เพิ่มเติมกันขึ้นมาอีกด้วย ทางด้านของ Next ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 6.56% ทางด้านของผู้บริหารนั้นก็มีการระบุว่าได้รับออเดอร์ EV มาจากเมียนมามากกว่า 100 คัน แล้วก็เตรียมที่จะส่งมอบในช่วงของไตรมาสที่ 3 ของปี 66 นี้ ทางด้านของ IVL ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 3.85% ทางด้านของผู้บริหารนั้นก็มีการคาดการณ์กันว่าแนวโน้มผลประกอบการในไตรมาส 2 ปี 66 นี้จะดีขึ้น Q on Q ซึ่งก็มาจากอุปสงค์จากจีนที่เพิ่มเติมกันขึ้นมา รวมทั้งสต็อกสินค้าก็มีการทยอยปรับลดลงมาด้วย ทางด้านของ TLI ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 3.25% ก็ได้รับแรงหนุนมาจากการที่บริษัทนั้นติดอันดับในหุ้นกลุ่ม ESG Emerging ของปี 2566 นี้ นอกจากนี้ก็ยังได้แรงหนุนจากการที่เข้าคำนวณในดัชนี SET50 ของรอบครึ่งปีหลังของปี 66 นี้ด้วย ทางด้านของ JMart ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 4.71% JMT บวกขึ้นมา 5.88% Singer บวกขึ้นมา 7.74% SGC บวกขึ้นมา 4.83% ก็คาดว่าเป็นการ rebound ฟื้นตัวกันขึ้นมาได้ หลังจากที่ช่วงก่อนหน้านี้นั้นก็ปรับลงแรงอย่างต่อเนื่อง ทางด้านของ Global ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 2.61% ทางด้านของผู้บริหารนั้นก็คาดว่ารายได้ในปี 66 นี้จะใกล้เคียงกับปี 65 ที่ผ่านมา แล้วก็มีการเตรียมเงินลงทุนกว่า 2,000 ล้านบาทในการขยายสาขาในประเทศ 7 สาขา แล้วก็ต่างประเทศอีก 5 สาขา ทางด้านของ SISB ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 4.03% ทางด้านของผู้บริหารนั้นก็คาดว่าไตรมาสที่ 2 ปี 66 นี้ผลประกอบการจะเติบโตได้อย่างต่อเนื่อง แล้วก็มีการเตรียมที่จะเปิด 2 สาขาในเดือนสิงหาคมนี้ คาดว่าจำนวนนักเรียนในปีนี้จะแตะที่ 3,700 คนได้ ทางด้านของ HANA ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 4.57% SVI บวกขึ้นมา 2.51% ก็คาดว่าได้รับอานิสงส์จากเงินบาทที่อ่อนค่าสุดในรอบกว่า 7 เดือน ทางด้านของเซเป้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 4.81% ก็คาดว่ากำไรในปี 66 นี้จะขึ้นทำ New High หนุนจากการขยายช่องทางขายแล้วก็การออกสินค้าใหม่ ส่วนทางด้านของโมชิราคาหุ้นบวกขึ้นมา 7.61% ผู้บริหารก็คาดว่ารายได้ในไตรมาส 2 ปี 66 นี้จะเติบโตได้ดีอย่างต่อเนื่อง แล้วก็คาดรายได้ในปีนี้ว่าจะเพิ่มขึ้นได้ 20% ทางด้านหุ้นที่ปรับลดลงแรงในวันนี้ก็เป็นทางด้านของ BRI ราคาหุ้นติดลบไป 3.11% ก็มีข่าวว่ามีการร่วมทุนกับทางด้านของ Ori แล้วก็ Asian ในการจัดตั้งบริษัทย่อยที่ชื่อว่า Britania Asian เขาใหญ่เพื่อที่จะนำไปต่อยอดในธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ ส่วนทางด้านของ LPN ราคาหุ้นติดลบไป 2.86% ก็คาดว่าผลประกอบการในไตรมาส 2 ปี 66 นี้กำไรจะลดลงทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้พบกันใหม่ในวันถัดไป สวัสดีครับ